ได้กินไส้แล้ว
วันนี้ลุ้นว่าจะได้กินไส้ไหม
ได้
วันนี้ขาหมูทอดเยอรมันก็มานะครับขาหมูทอด
ถ้าปลาเก่านะหนูป้าจะบอก
ถ้าเป็นข้ออีจำราคาไม่ได้เป็นข้อ
มันจะออกเป็นเหลือง
อ๋อ
4-5
ๆจะบอกเคล็ดลับนะ
หน้าเต็นท์นะครับ
ครับ เจอกันอีกแล้วพอดีเลย <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันที่บ้านต่อ
เมี่ยงปลาทู
โอเค
น้องเมย์อ่ะ
อยู่ในรถ
เลยรถโอเคโอเค
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวลูกค้า แกงปักใต้หน้าเต็นท์มานะครับแกงปักใต้ ที่เป็นแกงไตปลาหน้าศาลชลบุรีก็มาลูกค้าอยู่ซอย2นะแกงไตปลาหน้าศาลชลบุรีอยู่ซอย2ซอยกลางกลางซอยเนี่ย อาหารเหนือหยุดวันหนึ่งลูกค้าไปกับข้าวภาคกลางก่อน น้ำพริกปลาทูมาส่งร้านนะ ร้านแม่น้อง1ร้านอยู่ซอย2ซอยกลางและก็ร้านเต้าแว่นอยู่ซอย3อร่อยทั้ง2ร้านเลยพี่ชายเลือกไปเลยน้ำพริกปลาทูเลือกเอาอร่อยทั้ง2ร้าน ความอร่อยนี่ต้องตัดสินด้วยภาพถ่ายอ่ะ แม่นะ แม่สั่งแล้วก็ค่อยทำนะ กินของมาเลยแต่อยากจะกินของอร่อยต้องกินร้อนๆลูกครับ ดูดีกับข้าวกับปลาตลาดพนันมีมาทำมาผัดกันกลางตลาดทั้งนั้นนะลูกค้า ประเภททำมาจากบ้านไม่ค่อยมีนะครับนะ
กุ้งมา
เย็นชืดหมดอ่ะ เดี๋ยวเสียชื่อตลาดพนันหมด
เนี่ย
เดี๋ยวรอลูกค้าสักครู่เมื่อกี้พ่อบ้านไปคิวไก่ทอดมะเขือกดปลาทูกดแมงดากดปลาร้านะครับลวกมาวันนี้มาละ
อันนี้ก็
แกงเขียวหวานปลากรายอยู่ซอย3หลังทิ้งสวนลูกค้า ไม่เผ็ดมากนะครับมะเขือนี่กรอบกรอบเลยปลา ขาหมูพะโล้ไส้หมูพะโล้กินมาไหม
ดีเลย
ถามว่ากี่โลแล้ว
<laughs>
มานะ
ตกใจ
มาลูกค้า
เราก็เลือกเพลิน
เห็นกำลังเพลินเนาะ
ก็ฟังเขาพูดนั่นแหละ
<laughs>
พูดร้านนู้นร้านนี้
แล้วซอย3นะครับลาบน้องหญิงนะครับลาบหมูหมูน้ำตกยำตับหวานลาบเนื้อก้อยเนื้อนะครับรสชาติภาคกลางเปรี้ยวเค็มเผ็ดกำลังดีเลยลูกค้า
อยากกินไปหมด
โอ้โหหยาดตะวันหมูน้ำตกมาแล้วนะลูกค้านะเป็นขาวโซนเปิดท้ายนะครับหยาดตะวันหมูน้ำตกมาแล้วลูกค้าตามคำเรียกร้องนะครับ
พูดซะจนเราโอ้โห เจ้าของตลาดเหรอ
เป็นขาวโซนเปิดท้าย ส่วนแกงขี้เหล็กนะครับแกงขี้เหล็กหนังวัวนะครับหนังวัวต้มนะครับที่อยู่ซอย4นะครับแกงขี้เหล็กหนังวัวหนังวัวต้มเนี่ยซอย4แล้วก็ ไก่ใต้น้ำนะครับไก่ใต้น้ำแล้วก็ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่และปลาดุกต้มปลาร้าอยู่ปากซอย3หน้าเต็นท์นะครับ
ครับ
ร้านเจร้อยแซ่บอีสานลูกค้าปกติอยู่วันเสาร์นะครับวันนี้ไม่ปกติลูกค้าวันนี้ไม่ปกติ
ไปกันต่อทุกคน
วันนี้โตเกียวสลับมือมาขายนะครับเจร้อยแซ่บอีสานลูกค้า
แล้วเราก็รู้แล้วว่าคนที่พูดนี่คือเจ้าของตลาดพูด ใช่ไหม
พูดเยนัน
อยู่ซอย4หน้าศาลพระภูมิ
สงสัยใช่
เขามีลาบเป็ด หมูน้ำตกยำตีนไก่ใส่หมูยอต้มยำขาหมูต้มยำไก่บ้านใส่
เห็ดไม่แพงเนี่ยหมู
อืม
มาหมดนะครับแกงหน่อไม้ดองใส่กระดูกลูกค้าเจร้อยแซ่บอีสาน เกี่ยวของเข้ามานะครับเกี่ยวของเกี่ยวปลาร้าน้ำพริกปลาร้าต้มเครื่องสมุนไพรคั่วกลิ้งนะครับสูตรดั้งเดิมเมือง
มีอะไรกุ้งเหรอ กุ้งปลาทูเหรอ
กุ้งปลาทู
อุบลก็ปลาร้าสุกนะครับมีเป็นผักดองมีผักกาดดองผักดองแบบธรรมชาติไม่ใส่น้ำเท่าดองไม่ใส่สารกันบูดนะครับ วันนี้แกงดอง
เย่ได้กินไส้แล้วนะ
วันนี้ลุ้นว่าจะได้กินไส้ไหม
สูตร หน้าเดินไปเลยลูกค้าไม่ผิดหวัง
ได้
ถ้าไม่ได้เอาหมูกรอบแทน
ลูกค้าที่จะต้องซื้อมาครับแกงดองสูตรแม่ครัวนะครับปล่อยหน้าเดินไปเลยลูกค้าครับ
ได้กินแล้ววันนี้ หลังจากพลาดมาหลายวันนะ
แล้วก็ ต้มชัยภูมิอยู่ซอย1นะครับปลาร้าหลวงปลาร้าปลาสลิดลูกค้าปลาร้าต้มชัยภูมิ วันนี้วันพระนะครับ
พอแล้วมั้งสองอัน
วันนี้แม่8 ค่ำเดือน 10นะครับ ตามไปที่คอยพรรษาด้วยนะลูกค้าครับ
กรอบง่าย
ทำบุญกันหน่อยนะ
ไม่ใช่ไส้อะไร
ทำบุญได้ลูกค้าจะเป็นสะพานบุญให้นะครับ ที่ลูกค้าได้ยินเสียงเพลงขับกล่อมนะบริเวณหน้าเต็นท์ก็ได้นะครับเป็นเสียงเพลงของพี่แสงเทียน
อันนี้ขายชิ้นละเหรอ
ขีด
นะครับ
อ๋อขีดละ
อ๋อขีดละ
เขาตำบลหิมพานต์นะครับ
น้าไปกินกับเมี่ยงกินได้เหรอ
ที่มาบอกบุญต่อ
ก็ได้นะก็เมี่ยงหมูกรอบ
ได้นะครับ
เอาไปล่ะ
เอาอันนี้ขีดหนึ่ง
เออ
ทอดกฐินนะครับสร้างศาลาธรรมสังเวช
กรอบไหมกรอบนะ
โตวัดป่าปีโชคชัยนะครับอยู่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยลูกครับ
เลยนะ
วัดนี้โอ้โหลูกค้าจนจริงๆลูกค้าบอกเลยนะจน มีจริงๆเจ้าอาวาสอยู่องค์เดียว อยู่หลังเดียว
อันนี้เป็นไส้นะทุกคน
มาร้องเพลงนะครับสร้างศาลาธรรมสังเวชก็สองรอบก็แล้วกัน แสนกว่าบาทเลยลูกค้ากัน ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ วันนี้จนจริงๆลูกค้ากัน
เท่าไหร่นะ
สร้างศาลาลูกค้า ศาลาธรรมสังเวช ศาลาสวด โกง130หมูหมดตัวละ100ลูกค้า เอา
ถือไหวป่ะเนี่ย
หมดแล้ว
ไว้สบาย
ตัดหมดแล้วลูกค้าเหลือไม่เยอะนะลูกค้าเหลือไม่เยอะ
ไปต่อ คนแน่นมากเลยตอนนี้
130เหลือไม่เยอะแล้วลูกค้า
นี่จะเมี่ยง
เหลือไว้ครึ่งตัวแล้ว
หมูเหรอ
หมูกรอบแล้ว
ไม่ต้องแย่งกันลูกค้าไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีก
อ่า มีหมูมีกุ้ง
จัด7 วันเลย
สามชั้นไง
ไก่ไม่ได้ขายเอาถ้วย
หมูหรือเปล่าหมูต้มเปล่า
ไม่เอาเอา
ไม่ได้ขายเอาถ้วย
ปลาทูแค่นี้ก็พอแล้ว
สามชั้นไม่เอาเอา
ปูกุ้ง
ออกไปเลยก็ได้
เดี๋ยวลูกค้า สุโขทัยศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ปูเบลเลอร์เลย
น่าเป็นป้านันนะครับนะ
ใหญ่มาก
โลเท่าไหร่เนี่ย
โลเท่าไหร่ครับ
อันนี้โลเท่าไหร่
แม่วันนี้ขาหมูทอดเยอรมันก็มาแล้วนะครับขาหมูทอดเยอรมัน
อ๋อ
ไข่ใช่ไหม
หมูกงหมูกรอบไส้หมูทอดกรอบก็มี อย่างปลาดุกฟูนะครับอยู่เอกลักษณ์เยยุทธเป็ดพะโล้นะลูกครับอย่างปลาดุกฟูปลานิคมเนี่ย
ยังเดินอยู่เลยอ่ะ
วันนี้ปลาแซลมอนก็มีนะลูกครับปลาแซลมอน นี่จะเป็นกุ้งกำกับต้มนะครับเหลือกล่องใหญ่และกล่องละ100กล่องเล็ก50 บาทหมดไปแล้ว
ของเรา ยกมือสาธุเองนะครับยกมือสาธุ กับบุญอัน
ส่วนลูกค้าที่นำบุตรหลานมาตลาดป้านันนะครับลูกค้าสามารถพาไปเล่นบ้านลมได้นะครับวันนี้มีทั้งบ้านลมและเด้งดึงเลยนะครับนะ
ด้วย
บ้านลมก็มีนะบ้านลม
มาต่อบุญให้กับตัวเราเองนะครับ
แล้วก็สิ้นเดือนนี้นะครับแต่
วันนี้เนาะใครมาทำบุญกันเยอะแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบิดามารดาปู่ย่าตายายเราที่ล่วงลับไปแล้วอย่าลืม
อย่าลืม ความชาลูกค้าของโตโยต้ารีโวนะครับ เฮลั่นตลาดพนัสนิคมลูกค้าโตโยต้ารีโวนะครับ
ท่านก็จะได้ มารับ
วันศุกร์ที่ 27 วันเสาร์ที่
รู้ส่วนบุญที่เราทำให้กับท่านไปด้วย
28 วันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนี้นะครับนะ
ท่านก็จะมีความสุขนะ ที่สาเชิญจ้ะ
โดยเฉพาะวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนะครับเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะครับ
ตอนนี้ เรากลับมาแจ้งวันเกิดเราเนาะเขียนชื่อเรียบร้อย
เรามีลำเพลินวงศกรมาร้องเพลงฟรีคอนเสิร์ตให้ฟังกันเลยนะครับนะ
โดนัทมาเปล่าวะ
ลำเพลินวงศกรเจ้าของเพลง
นี่ไงประตู
รีบๆห่อหมกฮวกไปฝากป้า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 
ยูโร
เข่งนี้ป่ะ
เป็นยังไงเนี่ยซื้อออกหมกฮวก
สามเข่ง
อืม
ไปฝากป้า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 
มันดูเหลืองเหลือง ปลาเก๋าป่ะ อันนี้ปลาใหม่ไหมคะ
สินค้าต้องรอลูกค้าโอ้โหผลไม้ลูกค้า
ห้าตัว
จากลองกองมาจากใต้โลละ20 บาทลูกค้า โลละ20 บาทสดเปิดท้ายลองกองเพิ่งมาจากใต้เลย ถ้าเป็นช่อนี่จำราคาไม่ได้แล้วเป็นช่อถึงโลละ 25 หรือ
อ๋อ
30เนี่ยเป็นช่อเลย
<laughs>
วันนี้ปูม้านึ่งก็มานะลูกค้าแกะให้ด้วยเนี่ยเนื้อแน่นตึ๊บเลยนะใกล้จะหมดแล้วเนี่ยปูม้านึ่งเนี่ย นี่จะเป็นปูทะเลปูดำปูสดปูเป็นก็มีลูกค้า ปูทะเลปูดำก็มี
อ้าวเจอกันอีกแล้วพอดีเลย <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่
กินเมี่ยงปลาทู
อ๋อ
บ้านต่อ
โอเคโอเคอยู่ในรถอยู่ในรถ
น้องเมย์อ่ะ เรือรถโอเคโอเค
ทดสอบทดสอบ แหมอาหารทะเลสดลูกค้านอกจากหอยนะครับกุ้งขาวนะครับกุ้งกาบ กุ้งกาบดิ้นกระแดวกระแดวก็มีนะลูกค้า
เอาอะไรอีกไหมอ่ะ
ผักไงพวกผักชีใบเลื่อย
มันก็ต้องเข้าไปซ้ายต่ออีกรอบนึง ซอยแรกหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ได้
อ่า
ถ้าไม่ซื้อซูชิไปมันจะบ่นไหม
เขาบอกเขาจะกินเมี่ยงใช่ไหม
เออ ก็จะให้เขากินแค่อย่าง
เออไม่ต้องเยอะหรอก โอ้นี่ร้านขาย เฮ้ยเขาตัดช่างไว้ตรงนี้ทำไมวะเนี่ย
ให้เราไอ้นี่มั้ง
ช่างของเหรอ
เออ
น่ากินกันนะ เดินดูไปเรื่อยๆทุกคนคนแน่นมากนะ ตรงนี้ก็มีอีกร้านหนึ่งประตูเหมือนกัน
ที่เรามาขอ ทะเลทอดกระถิ่นนะ ท่านก็ เป็นเจ้าภาพช่วยเราก็จะมาบวชให้
โอ้ลูกเบลเลอร์เลย
ทำได้แล้วแต่ว่า
ลูกใหญ่มาก
เรานำมาทำ
นี่ไงร้านผัก
แล้วก็เจาะเป็นไปได้ตามแล้วอยู่ตรงนี้10 ร้อย 400 200 300 ตรงนี้ พระท่านก็มาเปิดเป็น นะครับ สวยนะครับเป็นกฐินลูกสี่
ได้ครับ
ที่เลย พิเศษ เลยพิเศษ 600 ไปแล้วก็ คน โลก นะครับ ใครอยากร้อยกันมาเป็นเหรียญไปทั่วไปนี้นะ200 300ถึงจะได้เดี๋ยวไม่ต้องซื้อ สด
เป็นช่วง5 โมงพอดีไงเลิกงานเริ่มเนี่ยนี่ขนาดวันเสาร์นะ
เรายืนรอท่านอยู่ตรงนี้
เจอกันอีกเลย เรียบร้อย ตลาดยายนันนะทุกคน ผมแน่นเอียดของกินเยอะนะ ไปบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะ ทีนี้ชิวๆเฉยๆ หาของกินกันอย่างเดียวนะตอนนี้